อากาศเย็นๆตอนเช้าๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง นัดสุดท้ายของปีและของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกทีหนึ่งก็คงสิเป็นปีหน้าครับ มื้อนี้เป็นนัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง ที่สนาม อ่า ตลาดนัดโคกระบือหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับผมช่องสอปิ่นแก้วอีกคือเก่าเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้เราพ้อกันตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราพ้อกันเร็วกว่าปกติครับ ปกติสิเป็นวันที่ สามสิบ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สนามเพิ่นก็เลยได้ทำการเปิดวันที่ ยี่สิบแปด เนาะครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเบิ่ง อ่า สำรวจราคางัวนำกันอีกเที่ยหนึ่งครับ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าราคางัวสิเป็นจั่งใด อ่ะ เราสิไปเบิ่งนำกันเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ มื้อนี้เรามาเบิ่งแม่ลูกโคมแรกครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ครับ นี่คือโฉมหน้าลูกสาวเพิ่นครับ นี่คือลูกสาวครับ สีแดงครับ หนังหนา นี่แหละครับ คือแม่ลูกครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับ มาเบิ่งแม่ลูกไปนำกันครับ ลูกสาวนี่สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ เนี่ย อีกโคมหนึ่งครับ ของเพิ่นเอามาสองโคมครับ แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบ นี่แหละครับ นี่คือโฉมหน้าลูกสาวคือกันครับ ลูกตัวเมียครับ ตัวนี้ติดโบสครับ หนังหนาขาใหญ่คือกันครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ลูกตัวนี้ติดโบสคือแม่นี่เนาะครับ คือแม่ ตัวนี้หนังหนา หนังย่นครับ แต่ว่าเครื่องบ่ดำ อ่า เดี๋ยวผมสิสอบถามราคาครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนเนาะครับ
ขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่น อ่าวันนี้มากี่โคมครับ
ค่ะ
มา
มาสองโคมค่ะ เป็นอันนี้ตัวแรกแล้วก็ตัวที่สอง
อ๋อนี่สองโคมเนาะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ลูก ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับโคมนี่ มีลูกมาประมาณสามตัวเนาะ สามตัว ตัวนี้ก็ประมาณตัวที่สองครับ โคมนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าค่ะ
โคมนี่เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าครับพ่อแม่พี่น้อง โคมนี่นะครับ
ประกันตำหนิค่ะอันนี้
อ๋อประกันตำหนิเลยเนาะ
อันนี้หกสิบเก้าค่ะหกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเก้า
อ๋ออันนี้ โคมนี้หกสิบเก้า โคมนี่หกสิบเก้า นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกตัวเมียทั้งสองครับ เอาเบิ่งไปนำกันครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับโฉมหน้าโคมนี่ก็เป็นลูกตัวเมียครับแต่ลูกตัวสิน้อยกว่าแน่แต่ว่าเครื่องดำนี่แหละครับเพิ่นเปิดไว้หกสิบเก้าโคมนี่เพิ่นเปิดไว้เจ็ดสิบเก้าครับลูกตัวใหญ่แน่เนาะครับเนาะต่อรองได้บ่จ๊ะ
ต่อรองได้ค่ะ โทรมา
ต่อรองได้ อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับ
ก่อนเรา ศูนย์เก้าหก ศูนย์ห้าหนึ่ง แปดเจ็ดสามห้าค่ะ นูนิค่ะ
นูนี่
ค่ะ
ครับผมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้อ่างัวแม่ลูกจักโคมสองโคมไปเลี้ยงเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องลูกงามๆครับขอบคุณครับผมเอามาเบิ่งแม่ลูกอีกครับแม่ลูกเป็นลูกตัวผู้ครับลูกตัวผู้ที่เป็นลูกตัวผู้ครับโคมเมื่อกี้เป็นลูกตัวแม่บัดนี้โคมนี่เป็นลูกตัวผู้ครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเอาชมหน้าครับแม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเลยครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือโฉมหน้าแม่ครับเดี๋ยวเบิ่งโฉมหน้าลูกลูกตัวผู้ครับอันนี้อีกหนึ่งโคมครับเนี่ยโคมเพิ่นมานำกันครับเนี่ยมาสองโคมครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกตัวผู้ทั้งสองครับแต่แม่ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบห้าได้ครับตัวนี้แม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าครับเดี๋ยวเราเบิ่งโฉมหน้าลูกเนาะครับเนาะนี่คือโฉมหน้าลูกตัวผู้ของแม่ประมาณสูงร้อยสามสิบนี่ลูกตัวผู้ตัวน้อยนี่สูงประมาณแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับเดี๋ยวผมสอบถามราคาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ว่าไง
สวัสดีครับผมมาจากไสเนาะครับห้อย
ปทุมรัฐครับปทุมรัฐ
ปทุมรัฐเนาะห้อยงัวตัวนี้มีลูกประมาณจักตัวแล้วครับเนี่ย
นี่ลูกลูกแรกเด้
ลูกแรกโคมนั่นเด้ครับ
แม่ ลูกกินนมมัน
โคม
ตัวนั้นตัวที่สอง
อ๋อโคมนั่นตัวที่สองเนาะ
กำลังขึ้นอยู่ว่าหันมันขึ้น
อ๋อโคมนี่คือเป็นลูกตัวใหญ่ครับลูกตัวผู้ตัวใหญ่เป็นลูกตัวที่สองอ่าผสมยังครับนี่
ยังครับยัง
แม่ แม่ยังบ่ทันได้ผสมเนาะ
ยัง
แม่นี่ก็บ่ทันผสมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าพุ่นล่ะครับก็บ่ทันได้ผสมโคมนี่เปิดไว้เท่าใดห้อย
ห้าสิบเก้า
โคมนี่เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับเป็นลูกตัวผู้
โลกงาม
เป็นลูกตัวผู้ตัวน้อยเนาะครับเนาะ
ขาดีดีวะ
ครับแต่ว่าโคมนี่คือลูกตัวใหญ่เนาะโคมนี่เปิดไว้เท่าใดห้อย
สิบเก้า
หกสิบเก้าคือกันบ่ครับอ๋อโคมละหกสิบเก้าแม่นบ่
อ่า
สองโคมเลย
อันนี้ห้าเก้าอันนี้หกเก้า
อ๋อตัวนี้ อ๋อโคมน้อยนี่ห้าเก้า
อ่า
อ่าโคมใหญ่ลูกใหญ่นี่คือห้าสิบเก้าเนาะนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องโคม
อันนี้หกเก้าอันนี้ห้าเก้า
ครับผมลูกรอดีครับต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ
ต่อรองได้แน่นิดหน่อย
ต่อรองได้แน่นิดหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าเจ็ดห้า
ห้าเจ็ดห้า
แปดเจ็ดสองหก
แปดเจ็ดสองหกห้อยหยังเนาะครับ
วิเศษ
ห้อยวิเศษนะครับเนาะปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ ครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวไปเลี้ยงจักโคมสองโคมเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เด้อพ่อแม่พี่น้องตามเบอร์โทรเนาะครับเนาะขอบคุณครับผม อ้าวพี่น้องบาดนี้เฮามาเบิ่งอ่าแม่ลูกโคมนี่ครับเป็นลูกแฝดครับพ่อแม่พี่น้องแฝดผู้แฝดแม่ นี่แหละครับโฉมหน้าครับนี่ครับโฉมหน้าแม่ที่ให้ลูกแฝดครับพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวแม่ตัวนี้ตัวผู้
ครับนี่ครับเบิ่งโฉมหน้าแม่ก่อนครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือโฉมหน้าแม่ครับที่ให้ลูกแฝดแม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับ เครื่องดำครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งโฉมหน้าลูกครับนี่คือลูกแฝดครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกแฝดตัวผู้กับตัวแม่เนาะครับเนาะเดี๋ยวนี้ครับเอาให้เบิ่งก่อนครับ นี่คือตัวผู้ครับ คือตัวผู้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือโฉมหน้าตัวแม่ครับเป็นลูกแฝดครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกแฝดนี่แหละครับเดี๋ยวเราสิถามคุณพ่อเบิ่งว่าสวัสดีครับคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อมาแต่ไสครับ
ผมมาจากนาเสียกนี่แหละอยู่นาเสียก
อ๋อพ่อมาจากนาเชือกเนาะ
เออ
คุณพ่องัวตัวนี้เป็นลูกแฝดเป็นลูกโคไอ้ลูกชุดแรกเลยแม่นบ่พ่อ
ก็ชุดแรก
ชุดแรกเนาะ
ชุดแรกเลย
อ๋อลูกประมาณจักเดือนละพ่อ
ประมาณเลยห้าเดือนน่ะ
ห้าเดือนเนาะ
ห้าเดือน
แม่ผสมยังพ่อแม่ผสมยัง
แม่แม่ยังบ่บ่ทันได้ผสม
อ๋อแม่ท้องว่างเนาะ
ต้องว่า
อ๋อแม่ท้องว่างครับอันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกแฝดครับเป็นลูกแฝดแม่ท้องว่างคุณพ่อเปิดไว้หลายเท่าไหร่ปานใดเนี่ย
ว่าสิขายหกหมื่นเก้าพัน
สามตัวนี่เนาะ
สามตัวนี่
หกหมื่นเก้าพันหกสิบเก้าเนาะคุณพ่อเนาะหกสิบเก้าอ่าต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ก็มีแน่
ก็มีแน่เนาะต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะเอาฝากเบอร์โทรเลยคุณพ่อ
เออ เออ
ฝากเบอร์โทรมีบ่มีเบอร์โทรบ่
เบอร์โทร เบอร์โทรศูนย์หกห้าศูนย์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เออหกห้าสี่
หกห้าสี่
แปดห้าแปด
แปดห้าแปด
พ่อสุข
พอสุก
น่าเสีย
อยู่หน้าเสือกเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเป็นงัวแฝดโอ้หัวจะพ่อแล้วครับบัดนี้งัวแฝดครับนี่แหละครับให้ลูกแฝดครับพ่อแม่พี่น้องถ้าอยากได้ลูกแฝดก็ติดต่ออ่าเบอร์โทรคุณพ่อสุกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอามาเบิ่งแม่ลูกอีกหนึ่งโคมครับพ่อแม่พี่น้องเป็นแม่ลูกใส่น้อยลงมาอีกครับ
อ่า
เป็นร้อยน้อยใส่น้อยเป็นลูกตัวผู้นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องเป็นลูกตัวผู้ครับนี่แหละครับเดี๋ยวเราสิไปสอบถามราคาเบิ่งเนาะครับเป็นสูงประมาณร้อยยี่สิบอ่าได้ครับพ่อแม่พี่น้องแม่สวัสดีคุณพ่อ
เออ
อ่าคุณพ่อเดินทางมาจากไสเนาะ
โอ้นาโพนาโพ
นาโพนาโพเจ้าอำเภอนาโพจังหวัด
อำเภอนาโพ ไอ้บุรีรัมย์
บุรีรัมย์เนาะอ่าคุณพ่องัวตัวนี้มีลูกประมาณจักตัวแล้วครับ
สองตัว
สองตัว
อืม
อ๋อตัวที่สองมันบ่นี่
อ่า
ลูกประมาณจักเดือนคุณพ่อ
ประมาณสองเดือนกว่า
สองเดือนเนาะ
อ่า
คุณพ่อเปิดไว้หลายปานใดครับเนี่ย
สี่สิบห้า
เปิดไว้สี่สิบห้าต่อรองหน่อยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
อ๋อฝากเบอร์โทรเลยคุณพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
สามศูนย์หนึ่งหก
สามศูนย์หนึ่งหกคุณพ่อยังก็
วิชัย
ฮะ
วิชัย
คุณพ่อวิชัยจากนาโพจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์คุณพ่อท้องท้องว่างหรือว่าผสมแล้วแม่นี่
ช่องว่างนะ
อ๋อท้องว่างเนาะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงอีกสักโคมหนึ่งก็สามารถติดต่อคุณพ่อวิชัยได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งราคาเนื้อครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้อสูงแม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่นะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบได้คุณพ่อเอามาจากตัวมื้อนี้คุณพ่อ
มาสองตัวนี่
สองตัวนี่เนาะ
เจ้ารักไปไปจ้ะ
อ๋อ
ยี่ไหนล่ะ
พ่อเอามาสองตัวเพิ่นว่า
เฮ้ยยี่ท่ายี่จ้ะ
พ่อตัวนี้เปิดไว้ราคาเท่าไหร่คุณพ่อ
สามหมื่นหา
สามหมื่นห้าอ๋อเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้อคุณพ่อเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นห้าต่อรองได้บ่คุณพ่อ
ต่อได้
ต่อได้เนาะ
อืม
คุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่
ฝากไปทางไหน
อ่ามีเบอร์โทรบ่
มี
อ่าเบอร์เว้ามาเลยเบอร์หยังหัวเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
สี่สองเจ็ดเจ็ด
สี่สองเจ็ดเจ็ดคุณพ่อหยังเนาะครับ
พอสวด
มาจากไสคุณพ่อ
มาจากคูเมืองบุรีรัมย์
เมืองบุรีรัมย์อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ราคาเนื้อก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เด้อครับ
ไว้อ่ะ
เอามาเบิ่งราคาเนื้ออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้ออีกหนึ่งตัวสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกได้ครับนี่แหละครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้อสูงประมาณร้อยสี่สิบ
โอ้ควายควาย
สวัสดีคุณพ่อ
ครับ
เอามื้อนี้มาจากตัว
เอามาสองครับ
มาสองขายไปจากตัวแล้ว
ขายไปตัวหนึ่งแล้ว
ขายไปตัวหนึ่งแล้วอันนี้
เนื้อคือกันผลตัวแดงๆล้วนๆขาย
เนื้อคือกันอ๋ออันนี้อันนี้นี่เปิดไว้เท่าไหร่คุณพ่อ
เปิดแต่สี่หมื่นสามครับ
เปิดไว้สี่หมื่นสามต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้เนื้อเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อหยังเนาะครับ
พ่อสมบัติครับ
พ่อสมบัติฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าสามห้าศูนย์หกหกสี่ห้าสอง
อ๋อนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวเนื้อเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้เนาะพ่อสมบัติได้ครับนี่แหละครับเนื้อหนาๆเอามาเบิ่งราคาเนื้ออีกครับพ่อแม่พี่น้องราคาเนื้ออีกนี่แหละครับแม่สูงประมาณร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้าได้ครับแล้วก็อีกแม่หนึ่งประมาณเกือบร้อยห้าสิบครับนี่แหละครับราคาเนื้อเดี๋ยวเราสิสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะครับ สวัสดีครับผม อ่ามาจากไสเนาะครับ
มาจากลำปลายมาศครับ
มาจากลำปลายมาศเอามากี่ตัวครับวันนี้
มาสี่ตัวครับ
สี่ตัวขายไปกี่ตัวแล้วครับ
สองตัวครับ
มาสองตัวนะครับเนาะไอไอไอแม่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสาม
สามสิบสามแล้วไอตัวนี้ล่ะครับ
เอาไว้ห้าหมื่น
ลองไว้ห้าหมื่นอ่าต่อรองได้เนาะ
ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับผม
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองแปดแปดหก
ห้อยอะไรครับห้อยห้อยห้อย
จุ้ยจุ้ย
จุ้ยห้อยจุ้ยเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้อ่างัวเนื้อราคาเนื้อนะครับเนาะก็สามารถติดต่อห้อยจุ้ยได้ครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะนี่แหละครับเป็นงัวเนื้อครับขอบคุณครับผมอันนี้ก็ราคาเนื้ออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับและอีกหนึ่งตัวประมาณร้อยสามสิบเนาะครับเนาะนี่คือราคาเนื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเราจะสอบถามเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับคุณพ่อ
เออสวัสดี
คุณพ่อหยังเนาะครับ
โอปึ
พ่อฟื้นมาจากไสครับ
มาจากย่างศรีสุรา
ยางศรีสุราษฎร์คุณพ่อมาจากตัวมัน
สองตัวเนี่ย
มาสองตัวนี่เนาะราคาเนื้อเนาะ
ครับ
อ่าคุณพ่อตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้ว่าเดี๋ยวยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบเจ็ดไอ้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่คุณ
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่น
ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเนาะครับพ่อแม่พี่น้องต่อรองได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ธรรมดา
อ๋อธรรมดาเนาะต่อรองกันได้คุณพ่อว่าฝากเบอร์โทรบ่คุณพ่อ
บ่บ่โทรโทรบ่ใครติดวะ
อ๋อบ่บ่แต่โทรโทรโทรบ่ค่อยติดเอาผู้ใดอยู่ใกล้อ่าคุณพ่ออยู่ย่างศรีสุราษฎร์นี่เนาะเนาะอ่าคุณพ่อ
บ่ฮู้ว่าผู้ใดวะ
เออนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ราคาเนื้อ
เป็นใส่สองมือนี่ไหม
<laughs> เบอร์โทรติดต่อยากคุณพ่อว่า
นั่นก็
เอาเอาเอาแบบไกลๆกันเลยอีพ่ออยู่ย่างศรีสุราษฎร์นี่เนาะ
เอออยู่ยังศรีสุราษฎร์
เอออ่าคุณพ่อหยังก็
พอปื้อ
พ่อฟื้อเนาะย่างศรีสุราษฎร์ผู้ใดอยากได้ราคาเนื้อเนาะ
อ่า อยากได้ผ้าเนี่ยมาเอา
ก็ติดต่อคุณพ่อฟื้อได้อยู่ย่างศรีสุราษฎร์ของเฮาบ้านไกลเรือนเคียงเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ตีไว้สามหมื่น
นี่แหละครับ อ๋อสามหมื่นตัวนั้นสองหมื่นเจ็ดต่อรองได้ปกติเพิ่นว่า <laughs> ครับผมธรรมดาครับผมอ่ะเฮามาเบิ่งแม่สาวครับแม่สาวสีงามๆอยู่ตัวละแม่สาวแดงสีแดงงามๆครับพ่อแม่พี่น้องแม่สาวเจ้าของเพิ่นเอามาสี่ตัวครับนี่คือแม่สาวครับนี่คือถ่ายครับนี่ถ่ายครับเครื่องดำครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็อีกสองตัวครับนี่นะครับชมหน้าแม่สาวครับอันนี้อีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้สูงประมาณร้อยสามสิบครับ
ปกติธรรมดาละ
ตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับ อ่ะ สวัสดีครับห้อย
ครับ
อ่าห้อยหยังเนาะครับ
ห้อยจ้อยบรบือครับ
ห้อยจอยบลบือคือเก่าเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่าห้อยมื้อนี้มาจากตัว
เอามาซีครับนี่แหละ
สี่สาวเนาะ อ่าสี่สาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาสี่สาวเนาะห้อยเนาะ อ่าตัวนี้เปิดไว้
ตัวนี้สี่สิบสี่ครับ
สี่สิบสี่ตัวนี้เปิดไว้
สี่สิบสี่กันครับ
สี่สิบสี่คือกันเนาะอีกสองตัวนี่
โมนี่ ตัวละสามสิบสี่ครับ
ตัวละสามสิบสี่ สามสิบสี่กับสี่สิบสามเด้อพี่น้องอย่าจำอันนี้กันเด้อ ไอ้ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบห้าแต่แม่สาวสีแดงๆงามๆครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือราคาเปิดเพิ่นไว้สามสิบสี่นี่ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับความสูง อันนี้ครับอ่ะห้อยฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหกเก้า
แปดหนึ่งหกเก้า
ไอ้จ้อยบรบือครับ
ห้อยจอยบลบือฮะ
ครับครับ
ติดต่ออ่าห้อยจอยได้เด้อพ่อแม่พี่น้องอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องต่อรองกันได้เนาะห้อยเนาะ ครับผม เอาเบิ่งแม่สาวอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นแม่สาวสีแดงคือกันครับ เป็นหนังหนาดีครับ นะครับโฉมหนาเพิ่น เอาเบิ่งเครื่องครับ อันนี้เครื่องครับ เครื่องบ่ดำเนาะครับเนาะ จะเป็นหัวหนังหนาโอ้สะท้อนแสงแดด นะครับโฉมหนา มาจากตัวห้อยมาเนี่ย
สามครับผม
มาสามตัว อ่าเป็นเป็นเป็น
ตัวผู้ตัวหนึ่ง
เป็นตัวแม่สองเนาะ อันนี้ตัวแม่ ตัวหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่ง นะครับ ตัวแม่อีกตัวหนึ่งก็เป็นแม่สาวเดี๋ยวเราเบิ่งก่อนครับจังไปสอบถามราคาเพิ่น ตัวนี้เป็นเครื่องเครื่องบ่ดำครับในตัวผู้ของเพิ่นครับ ตัวแม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ครับตัวผู้ก็ประมาณร้อยสามสิบได้ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปสอบถามราคาเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นเปิดไว้เท่าใดไปเบิ่งนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นี่เป็นแม่หนังหนาๆ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มาจากไสเนาะห้อย
จากเปียน้อยครับ
เปื่อยหน่อยเนาะ
ครับ
อ่าห้อยตัวนี้เปิดไว้ราคาเท่าไหร่
เปิดสามสิบแปดครับ
สามสิบแปดงวดนี้ประมาณจักเดือนเนาะ
เออผมปีคือเขาสองปีแล้วครับผม
สิเข้าสองปีแล้วเนาะ
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่ก็
เปิดไปสามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันไอ้ตัวแม่ขาวนี่เด้
สามสามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันเป็นหัวโล้นคือจังใดนี่น้อง
เดี๋ยวเขาป้องมาหลังมาท่านป้อง
อ๋อสิปงอ๋อเท่าไหร่ก็เปิดไว้เท่าไหร่ก็
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันไอ้ตัวผู้นี่เด้
สามหมื่นสามพัน
สองสามหมื่นสามพัน อ๋อนี่แหละครับผมแม่พี่น้อง อยากได้ตัวผู้ไปเลี้ยงไปขุน อยากได้ตัวแม่ไปเลี้ยงนะครับเนาะ เราก็สามารถติดต่อเพิ่นได้อะเบอร์โทรเลยห้อย
บอกเบอร์โทรนั่นน่ะเอาเบอร์เจ้าก็ได้
ศูนย์แปดสอง สองห้าสอง แปดเก้าศูนย์หก
แปดเก้าศูนย์หกอ่ะห้อยหยังก็
ห้อยพันครับ
ห้อยพันจากเปื่อยน้อยเปื่อยน้อยนี่มาจากขอนแก่นเนาะ
ครับเปียน้อยครับขอนแก่นครับ ครับผม
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้แม่สาวไปเลี้ยงเนาะครับเนาะหรือว่าตัวผู้ไปขุน ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้เนาะครับตามเบอร์โทรครับพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาเบิ่งแม่สาวอีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องแม่สาวอีกหนึ่งตัวครับแม่สาวนี่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ครับพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งรอบๆครับเครื่องดำครับพ่อแม่พี่น้องเครื่องดำหาสิสะท้อนแสงแหน่ครับบางทีผมก็เดินย่างอ้อมงัวก็สิสะท้อนแสงแหน่ก็เบิ่งไปรอบๆเนาะครับเนาะสวัสดีครับผมฮ้อยหยังเนาะครับ
เตย
ฮ้อยเตยมาจากไสครับ
นาเสือก
นาเชือกเนาะฮ้อยมาจากตัวมื้อนี้
มาสองสามตัวเราขายไปแล้วเหลือสองตัว
อ๋อ ขายเหลือสองตัวไอ้งัวนี่ประมาณจักปีครับเนี่ย
ฮะ
งัวนี่ประมาณจักปีเนี่ย
ปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ครับฮ้อยนี่
ไปสี่เก้า
สี่สิบเก้าต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ได้
ครับอ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงหนึ่งตัวครับก็สามารถอ่ะเบอร์โทรเลยฮ้อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าหนึ่งสี่
เก้าสามเจ็ดห้า
เก้าสามเจ็ดห้าฮ้อยเตยนะครับเนาะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงอีกหนึ่งตัวก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้องงัวงามๆอีกหนึ่งตัวครับมาเบิ่งหนุ่มหล่อครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับเดี๋ยวเราสิสอบถามราคามันครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับมองขายก็
อ่าคุณพ่อหยังเนาะครับ
พอบุญมีแดงดี
พ่อบุญมีแดงดีมาจากไสคุณพ่อ
มาจากไอ้บรบือโนนแดงนี่แหละ
เมื่อ อ๋อมาจากตัวคุณพ่อมื้อนี้
มาสองตัว
ขายไปจากตัวยัง
ขายไปตัวหนึ่งละ
ขายไปตัวหนึ่งยังตัวหนึ่งเนาะยังยังนุ่มยังหนุ่มรอนี่เนาะ
ครับยังนุ่มรอนี่ครับ
อ่าหนุ่มรอนี่คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามสามสิบสาม
สามสิบสามนี่คือราคาเปิดราคาห้องเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับต่อรองได้นิดหน่อย
ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อ่าคุณพ่อฝากเบอร์โทรบ่
โอ้ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสี่สอง
หนึ่งสี่สอง
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวผูไปเลี้ยงไปขุนเนาะ
แล้ว
ก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้นขวบพอดี
อ๋อขวบหนึ่งบ่คุณพ่ออ๋อ
ครับต้นขวบพอดี
อ๋อนี่คือส่วนขวบเนาะโอ้หนังหนาขาใหญ่ดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ
เที่ยงดีพอ
เชื่องดีพร้อมเนาะนี่แหละครับครับวันนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะครับก็เป็นอ่าช่วงที่อ่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายของเดือนของปีเนาะครับพ่อแม่พี่น้องก็มื้อนี้ก็สิเป็นเบาบางแหน่เนาะครับเนาะตลาดนัดของเรามื้อนี้ก็เบาบางไปหลายเติบครับก็เป็นช่วงเทศกาลใกล้ๆปีใหม่ครับก็สิเป็นก็สิเบาบางหลายเติบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือบรรยากาศบรรยากาศงัวเป็นเบาบางครับเป็นหลงหลงเหลงแหน่จักหน่อย <laughs> เว้าง่ายๆครับนะครับคือบรรยากาศครับพ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นพื้นที่ว่างหลายครับ นี่คือ อ่า ช่วงใกล้ๆเทศกาลปีใหม่ พ่อแม่พี่น้องของเราก็สิบ่ค่อยมาปานใดเนาะครับ นี่ล่ะครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง อ่า โฉมหน้าหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับ โฉมหน้าหนึ่งหล่ออีกหนึ่งตัวสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละครับโฉมหน้าเพิ่นหนุ่มหล่อ สวัสดีพ่อ พ่อเดินทางมาจากไสน้อนี่
มาจากบ้านโคกเหง้า
โอ้ โคกเหย้า โคกเหย้าอำเภอใดคุณพ่อ อำเภอนาดูนเรานี่เนาะ พ่องัวตัวนี้ประมาณจักปีจักเดือน ปีกว่าๆเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้คุณพ่อมาจักตัวเนาะ อ่า ขายไปจักตัวแล้ว อ๋อ สองตัว อ๋อ นี่ก็แม่ลูกก็แม่น อ๋อ นี่แม่ลูกของพ่อก็แม่นเนาะ อ๋อ แม่นี่แม่ลูกนี่ก็แม่น อ๋อ อันนี้ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่คุณพ่อ
ก็อยู่สองพันห้าครับขายได้
สองพันห้า สามสองห้า อ๋อ สามสองห้าครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือราคาเปิดราคาห้องเพิ่นเนาะครับเนาะ อ๋อ อ่า ต่อรองได้เนาะครับพ่อเนาะ อ่า ฝากเบอร์โทรบ่ครับ อ่า ฝากเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
สี่สองหนึ่งสอง
สี่สองหนึ่งสอง ห้อยหยังเนาะครับ
สันสัน
ห้อยสันเนาะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวผู้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะก็สามารถติดต่อกับห้อยสันได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องตามเบอร์โทร หนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับ มาเบิ่งหนุ่มน้อยหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวครับพ่อแม่พี่น้องหนุ่มน้อยหนุ่มหล่ออีกหนึ่งตัวสูงประมาณร้อยยี่สิบห้านี่นะครับโฉมหน้าเพิ่นหนุ่มหล่ออ่ะเดี๋ยวสอบถามราคาแล้วครับเนาะสวัสดีครับผมเอามาจากไสเนาะครับเนี่ย
จากนาดูนครับ
จากนาดูนครับ อ่ามื้อนี้เอามาจักตัวครับห้อย
มาหกตัว
เอามาหกตัวขายไปจักตัวแล้ว
ขายไปละสาม
ขายไปแล้วสาม
สาม
อ๋อเหลือสามงัวตัวนี้ประมาณจักเดือนครับ
มันสิหกเจ็ดเดือนนี่
อ๋อประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้ยี่สิบแปด
เปิดไว้ยี่สิบแปดนี่คือราคาห้องราคาเปิดเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับต่อรองได้
อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกสี่สองแปดศูนย์สามศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้งัวผู้ไปเลี้ยงไปขุนเนาะครับเนาะ
แม่
ก็สามารถ
แม่ลูก
อ๋อแม่ลูกก็มีคือกันเนาะอันนี้ก็คือเป็น
เปิดไว้หกสิบแปดนี่
อ๋อนี่ครับแม่ลูกมันเปิดไว้หกสิบแปด
สาวแดง
แม่สาวแดงครับอันนี้คืองัวผู้ครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากไปเลี้ยงไปขุนก็สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับเนาะตามเบอร์โทรนั่นนะครับนี่นะครับ นี่เรามาเบิ่งกัดครับพ่อแม่พี่น้องกัด ตัวผู้ครับ กัดสีดำๆครับพ่อแม่พี่น้อง สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้ครับ นี่นะครับ นี่คือชมหน้ากัดครับ ชมหน้ากัดหนึ่งคู่ครับพร้อมเล่อีกครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราสิสอบถามราคาเพิ่น สวัสดีครับผม อันนี้กัดนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้
สามตัวนี่เก้าสิบสามครับ
อ๋อสามตัวเก้าสิบสาม
ครับ
ถึงเล่ถึงกัดเนาะ อ๋อตัวละสามสิบเอ็ดเก้าสิบสามสามตัวเนาะ
ครับ
อ่าตัวรองไหนเนาะครับเนาะ อ่าฝากเบอร์โทรบ่ครับ
ครับ อันตราย
เอาเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามแปดสาม
ยังอีกครับ
หกสองหนึ่งสอง
หกสองสองหอยหยังเนาะครับ
สมโพธิครับ
อ่าครับนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ อ่า กัด ไปเลี้ยงไปขุนหรือว่าเล่นะครับเนาะก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ครับพ่อแม่พี่น้องตามเบอร์โทรนะครับเนาะ อันนี้สะท้อนแสงแดดในงัวดินครับ ลบงัวนำ นี่นะครับบรรยากาศ ตอนสายๆครับแดดออกกำลังเริ่มสิร้อนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือบรรยากาศนะครับเนาะ สนามตลาดนัดโคกระบือ หนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ปีหน้าพุ่นเด้อจังสิได้พ้อกัน นี่คือนัดสุดท้ายของปีของเดือนครับ ปีหน้าจังสิได้พ้อกันใหม่พุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง เบาบางครับมื้อนี้เบาบางครับ ตลาดนัดของเรา เอามาเบิ่งราคาควายครับพ่อแม่พี่น้องควาย ควายควายน้อย มีตัวผู้ตัวเมียครับ สี่ตัวครับ นี่ตัวเมียหนึ่งตัวครับ นี่ก็ตัวผู้น้อยอีกหนึ่งตัวครับ คือควายครับ ราคาควาย นี่มันกำลังต่อรองกันอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับ ห้อย ควายเปิดไว้ตัวละเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ว่ายี่หกห้าร้อยครับ
ตัวนี้ยี่สิบหกห้าร้อยตัวผู้น้อยนี่เด้
ครับ ตัวนี้ตัวผู้น้อยว่าสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามตัวนี้
ตัวนี้ว่ายี่ห้าห้าร้อยครับ
ยี่สิบห้าตัวบุญนี่ครับ
ตัวนั้นไปยี่สิบเก้าครับ
ตัวนั้นยี่สิบเก้านี่ครับพ่อแม่พี่น้องแต่ละตัวแต่ละตัวควายประมาณจักเดือนครับห้อย
ไว้อ่ะ
ครับ
กะสิ มื้อนี้ก็สิตัวละปีแล้วครับนะ
อ๋อเป็นปีแล้วเนาะ
ได้ขวบแล้วครับ ตัวนี้ก็สิว่าหกเจ็ดเดือนนี้แล้วครับนะ
อ๋อทีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ควายไปเลี้ยงเนาะครับเนาะ อ่ะสามารถต่อรองได้เนาะห้อยเนาะ
ครับครับต่อรองได้ครับ
อ่าฝากเบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งสามแปดหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งหนึ่ง ห้อยหยังครับ
ห้อยใช้ครับ
ห้อยใช่ครับเดินทางมาจากไสห้อย
มาจากหนองสองห้องครับ
อ๋อหนองสองห้องสองห้องนี่คือจังหวัดขอนแก่นเนาะ
ครับ ครับครับ
อ่านี่คือราคาควายครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากได้ควายไปเลี้ยงก็สามารถติดต่อเพิ่นได้ตามเบอร์โทรเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
นี่แหละครับ ครับมื้อนี้เราก็ได้ไปเบิ่งไปสำรวจราคางัวนำกันแล้วเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ผมสอปิ่นแก้วเด้อพ่อแม่พี่น้องและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะขอให้พ่อแม่ของเราพ่อแม่พี่น้องของเรา อ่าจงมีแต่ความสุขในปีใหม่ที่สิเข้ามาเนี่ยเนาะครับเนาะ ขอให้อ่า มีความสุขทุกผู้ทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆมั่นๆสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็ผมเองสอปิ่นแก้วก็สวัสดีครับผม
หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าแปดบุรีรัมย์นะครับ ตลอนเราขยับรถหน่อยครับ พอพอสองตัวสี่เจ็ดสามแปดกรุงเทพด้วยนะครับ ขยับรถครับ ขยับด้วย รถเปล่าสี่ห้าขยับรถนะครับ ขยับหน่อยครับ รถขาเข้ายังไม่หมดนะฮะขยับ เอาเลย